สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้แนวทางการดำเนินงานโครงการสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ให้กับองค์กรภายนอกนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการสำนักงานสีเขียว
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ให้การต้อนรับคณะรองศาสตราจารย์ดรนภาวรรณ นพรัตนราภรณ์ผู้อำนวยการแผนงานศูนย์ขับเคลื่อนผลงานวิจัยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและรองศาสตราจารย์ดรสยามอรุณศรีมรกตจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและคณะในโอกาสเข้าศึกษาดูงาน Green Office ของ PEA ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่โดยมีนายพนุมาตรลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและนายอุดมศักดิ์เต็มวงผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมให้ข้อมูลและแนวทางการดำเนินงาน ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้มีการดำเนินโครงการ Green Office มาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ได้เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากผลการดำเนินโครงการที่ผ่านมาทำให้สำนักงาน PEA ทั่วประเทศได้รับการรับรองสำนักงานสีเขียวจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจำนวน สามร้อยเอ็ด รางวัล โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะครับได้รับการรับรองสำนักงานสีเขียวระดับ G ทองจำนวน สาม รางวัลได้แก่อาคาร แอล อี ดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอาคาร ห้าสิบ อาคาร ห้าสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า PEA ได้ส่งสำนักงานสมัครขอการรับรองสำนักงานสีเขียวจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ซึ่งการดำเนินการ Green Office ของ PEA เน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสำนักงานเพื่อลดการใช้พลังงานและทรัพยากรลดการเกิดของเสียและดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเช่นลดปริมาณขยะโดยการลดการใช้ด้วยการใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่การลดและเลิกใช้สารเคมีอันตรายซึ่งมีการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งในสำนักงานส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศในทุกภาคส่วนสำหรับการศึกษาดูงาน Green Office ในครั้งนี้นะครับ PEA คาดหวังให้ผู้เข้าร่วมดูงานได้รับความรู้ประโยชน์และนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียวขององค์กรต่อไป
แนวทางการดำเนินงาน Green Office ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ได้ถ่ายทอดในครั้งนี้นะครับจะช่วยให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเกิดการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสำนักงานเพื่อเป็นการลดการใช้พลังงานและทรัพยากรลดการเกิดของเสียพร้อมกับการดำเนินกิจกรรมนะครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นแนวทางนะครับในการดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียวให้กับองค์กรอื่นๆต่อไปครับติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสนิทขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ